are this be careful for a Don't talk to yourself. you have money? Because you need for tomorrow morning. Just get that lunch for น้ำผลไม้มาส่วน for Thai huh? lady <laughs> Empty Talking nah. uh once it's finished never one. Huh? Yeah. If not have what happened? Big fine take away monkey house huh? <laughs> in a monkey house. We have good video. We in a monkey house. <laughs> no. all the other lady. Have many many girlfriends. In a, in a no house. if we don't have have a problem about when uh some car accident or something like that. It's not have a They don't want to die. เราไม่ work เอาแล้วนะ some work but uh, into uh, talking yet แยกๆไ t เต็มท o m มัดไม่ไป pay for the uh, accept or something like that okay t h e n here today is good day some rain some sun many many <It 's S 1> season in the day before we we start from how uh, raining ใช่ไหมมั่น and now sun i sure. think today, like, uh, everything changed, same, same. Right? Before long time ago, season this uh, happened, same, same. Only happened in the South Thailand. And now, have some everywhere. Right? Everything changed, right? not same before. Right? Rainy same season, thing. huh? Rain, rain season rain for season. everyone. Good for the tree, good for the dog good for yeah. the grass. Yeah. Good, good for, for the girl, yeah. she's working outside. Yeah. She love the garden. จะอั n ก e นลงกัน t t น e ช่อีสโคดเ e านี h t ้องแม่ก็เก็ e น้ r ใน p ๊าด o m นอั i โนม and ใ a ่ e some ฟซัมดาอิเล a กทริกอมดาน้ำเ n g too. Okay. Then t ่ d a y ว e วันนี้เราจะไปทำใบสักขีกันนะคะวันนี้ที่แกลงนะคะหวังว่าเราไปถึงแกลงแล้วเราจะได้ทำเลยวันนี้เพราะว่าเหตุการณ์น่าจะกลับมาสู่ปกติแล้วค่ะโควิดะะ COVID หรืออะไรเงี้ยก็น่าจะไม่มีแล้วโอเวอร์โควิดแล้วนะพ่นเนาะ และนินท์ถูกบุก킹เฟิร์สบีฟอร์วีโกเดลไลทิ้งสปอร์ตบุกกรุงเทพฯคิดว่าน่าจะสามารถทำได้เลยนะคะต่อไปอะไร Bangkok What you do in Bangkok What the one thing you're glad to do in Bangkok Shopping or Shopping and eating Shopping eating and e a t i n g and more shopping and eating and sleeping and more shopping Yes and talking with the ผู้ชาย hot man Yeah you know she talking g i v e m e money so ให้ดูนะคะว่าวันนี้เราจะสามารถต่อใบขับขี่ได้ไหมเพราะว่าเราไม่ได้จองไว้ล่วงหน้านะคะน่าจะได้นะเราคิดว่านะคะ ว่าการอำเภอแกลงนะคะถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็วิ่งเข้าไปข้างในซอยนะคะก็จะเป็นชุมชนนิดนึงนะคะ mm hmm. ก็จะมีเขาเรียกอะไรนะคูคนาใช่ไหมฟอร์เมกสตอฟฟอร์เดพี่เพิร์ตน่าใจฟ้าคะ mm hmm. เป็นซอยชุมชนนะคะ mm hmm. ตอนนี้เขตอำเภอแกลงนะคะ mm hmm. ก็ประมาณสองสองกิโลก็จะถึง เราเลือก mm hmm. ที่จะมาต่อไปครับขี่ที่ mm hmm. ที่แกลง mm hmm. yeah. ที่แกลงเพราะว่าคนจะไม่เยอะแล้วก็ไม่ต้องมานั่งต่อคิวยาวทั้งวันเหมือนที่ระยองนะคะที่ตัวเมืองระยองก็คนก็จะเยอะหน่อยแต่ถ้ามาตรงนี้ก็สะดวกสบายกว่าเยอะค่ะตรงนี้ใช้เวลาทําไม่นานนะคะคิวไม่เยอะเลย slowly นะเดี๋ยว I'm looking for the ก็ป mm ีน้ําเมเปิลถึงสองข้างทางซอยอ่อที่เขตแกลางนะคะก็จะมีตรวจเช็คสภาพรถถ่ายเอกสารถ่ายรูปอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับรถตรงนี้นะคะเห็นหั้ย Yes กดตรงไปเนี่ย Inside there, เลี้ยวซ้ายนะคะยิงการ์ลีคิมคัพปี้ครับถ,ถึงแล้วพีแว่แคนบอกเอาก็ได้ไถึงแล้ว looking o m e w h e e o r ขอ๋อเลยครับเป็นโอเคนอ้อเยมองหาที่จอดก่อนนะกลัวอะไรเซตเบล็อกนะอะลาว์กลัอะลาว์วาเด็ดบอกนแต่กั้า b e f o เราก็แน for the man e n g o o k i n g นี่ยนู่นน่ซ เดินสมอลคาร์เด่ะหน่ะเด่มูบลับจริงมีแค่ปาร์กิ้งเนี้ยอ๋อ for testing ค่ะไหมอ๋อ for testing we go ขวาขวาอยาก go ขวา and we go uh, parking another side โอเคโอ้ยอยากไปหาเองอยาก can do like this โอเค เซีายโอ okay. okay. เคโอเคีไปซ้ายบ้านอออเถอน่กีไรดูสูนไรดูทได้นปดู้สู I o ไปตดื่มกาแฟกตอนนี้เราก็มาถึงแกลงนะคะเขตแกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าเอ้ยเยอะๆอาจ เราไม่ได้จองคิวมานะคะแล้วก็ไม่ได้สอบไม่ได้ทำข้อสอบเทสติง่งจากออนไลน์มาก่อนนะคะเราก็เลยวันนี้เราก็เลยไม่สามารถต่อไปขับขี่ได้นะคะเราก็เลยต้องแบบกลับบ้านก่อนก็เลยหาแวะร้านไหนไหนก็มาละแกลงแล้วก็ไปหาร้านกาแฟร้านคาเฟ่ชิลๆนั่งดื่มสบายๆใจแล้วก็จะค่อยทำข้อสอบหรือจองคิวในออนไลน์อีกทีนึงนะคะก็คงน่าจะหลังจาก เดินทางกลับมาจากกรุงเทพหลังจากที่ไปส่งแฟนที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้วถึงจะกลับมาทำคุณลาต่อให้เรียบร้อยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะอัปเดตรีวิวร้านกาแฟที่เรากำลังจะไปให้เพื่อนๆดูนะคะก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะวันนี้ชื่อร้านอะไรนะ้มอน coffee name m o o n r i นะโอเคเราไปเช็คเอทากันค่ะ ก็จะเป็นชุมชนเล็กๆนะคะแถวแกลงส่วนมากก็ผู้คนแถวนี้ก็ทางแกลงจนทบุรีนะคะก็จะทําสวนกันนะคะมียางคาลานะคะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็สับปะรดเนาะมั้เนาะไรสับปะรดเยอะมากมานะคะแถวนี้แล้วก็ทุเรียนแล้วก็เงาะแล้วก็มังคุดนะคะแถวนี้ผลไมอ้อุดมสมบูรณ์มาก It's <laughs> not ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะร้านกาแฟนะคะมูนไรนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเช็คเอาตนกันค่ะว่ามีเมนูอะไรมั่งนะคะกาแฟแล้วก็มีเครื่องดื่มอะไรมั่งนะคะไปกันเลยค่ะ อร่อยไหมมันนีสุะิเดเอร่อร่อโอเคค่ะตอนนี้เราก็แดบเวลา Time to back home แล้วนะคะตอนนี้กำลังขับรถกลับบ้านกับระยองที่ของเรานะคะณซนะอยเนินมยมหาดแม่ลำพึงนะคะไม่ได้ต่อไปขับขี่ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้จองออนไลน์มาแล้วก็ขากลับเราก็เลยแวะชิวๆกันที่ร้านกาแฟ Right, นะคะคน้ำปั่นผลไม้เขาก็อร่อยนะคะอิ past, นทผพาลัมปั่นนะคะใส่เขาก็จะใส่น้ำผึ้งนะคะใส่นมสดหน่อยรสชาติออกมาก็จะละมุนละมุนลิ้นกลมกล่อมกลมกล่อมค่ะอร่อยอยู่แล้วก็เค้กบลูเบอร์รี่แอนคาคาปูล้อนแล้วก็ลาเต้ร้อนของเราเหมือนเดิมนะคะตอนนี้เราก็ท้องอิม่มแฮปปี้พาวเวอร์แล้วก็เดินทางกลับบ้านค่ะวันนี้ก็รู้สึกว่าเก้าอี้น้ำมันเนาะแชร์ a b o u t you o r อเดอร o ฟอร์มร้นะาะ เดซินโฮมทูเดย์นะคะวันนี้นะคะ่ะแต่เราต้องกลับไปเช็คเก้าอีอ้นั่งทานอาหารกันครัว้งหลังบ้านของเราค่ะเดี๋ยวเราจะอัปเดตรีวิวให้เพื่อนๆดูอ,นนอีกทีนะคะแล้วก็ทั้งโต๊ะทานข้าวข้างหลังบ้านแล้วก็เก้าอี้หลังบ้านนะคะแล้วก็ครัวที่เราทํามาใหม่ขึ้นมาใหม่นะคะต่อเติมหลังบ้านนะคะเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะตอนนี้เราก็ เดินทางกลับบ้านละคะ่ะขอบคุณนะคะสำหรับติดตามชมวิดีโอของเราสองคนนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนได้นะคะฝากน้อฝากตัวได้นะคะไทยออสซี่ทราเวลนะคะ See you next video คะ่ะบายบ๊วย